สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้า nuch อยู่ที่ตลาดเซเว่นโกนะคะ มาที่ร้านนี้เลยค่ะ ไจแอนท์ทาโกยากินะคะ รบกวนถามนะคะว่าขายที่นี่วันไหนบ้างคะ
เอ่อที่นี่จะเป็นระบบ เอ ไอ นะครับ เป็นสามารถสุ่มเอานะครับ ถ้าเรา ก็จองล็อกเหมือนปกติ เหมือนตลาดอื่นทั่วไป แต่ต้อง จองผ่าน เอ ไอ คือจองหนึ่งวันนี้ก็จะได้ พรุ่งนี้ถึงจะได้ขายถึงได้รู้ว่ามาหรือไม่มา ใช่ ประมาณนี้ครับ แต่มาแต่ส่วนมากมาบ่อยครับมา เกือบทุกวันครับ
นอกจากที่นี่แล้วมีที่อื่นไหมคะ
เพราะผมจะเข้าตามมหาลัย
แล้วขายหน้าร้านแล้วมีขายผ่านแอปไหมคะ
ไม่มีครับ ยังไม่ได้โหลดครับ ยังไม่ได้สมัครเลย ครับผม
แล้วหน้าไหนคะขายดีที่สุดคะ
เออน่าจะเป็นตัว หมึกครับหมึก หมึกทาโกะตัวนี้ครับ ใช่ขายดี
อ๋อ
ใช่ตัวนี้จะขายดีมากขึ้นมาทีไรก็ จะหมดตลอด นี่หน้าแซลมอนครับ ใช่ นี่เป็นแซลมอน รวมๆแล้วก็ หลายหน้าที่ขายดีหลายหน้าเลยครับ
เน้นๆคือปลาหมึก
ใช่หมึกจะขายดีสุด
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามคลิปวิดีโอของปานุช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ปานุด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ